ครับในเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์โควิดของเครือพญาไทและก็เปาโลนะครับ เรามีเป้าหมายที่จะให้เกิดความปลอดภัยทั้งกับผู้รับบริการและกับพนักงานของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเนี่ยก็เป็นการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ในเรื่องของสถานที่นะครับ ในเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับ ในการแยกโซนของผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงนะครับ ผู้ป่วย เอ อาร์ ไอ แล้วก็ผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ของโควิด สิบเก้า ออกจากผู้ป่วยปกตินะครับ ก็มีการจัดเตรียมในเรื่องของสถานที่ อันที่สองก็จะเป็นในเรื่องของระบบงานต่างๆนะครับ ที่จะคัดกรองผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงไม่ให้ปะปนกับผู้ป่วยทั่วไปนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการจัดระยะห่างของสถานที่ ระบบในการคัดกรอง ระบบในการส่งต่อผู้ป่วยนะครับ ให้มีความปลอดภัยสูงสุด แล้วก็เตรียมการในเรื่องของคน เตรียมในเรื่องของการให้ความรู้นะครับ การใส่ชุดถอดชุด พี พี อี การป้องกันตัวเองนะครับ จากการติดต่อของโควิด สิบเก้า รวมทั้งการดูแลผู้ป่วยยังไง ถึงจะมีความปลอดภัยทั้งผู้ป่วยเอง แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่เองนะครับ อันนี้ในการเตรียมความพร้อมเนี่ย เราก็เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ระลอกที่หนึ่งแล้วนะครับ จนกระทั่งมาถึงครั้งนี้ ครั้งนี้ก็จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยหนัก เนื่องจากว่าเรามีผู้ป่วยหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่นการเตรียมพร้อมสำหรับห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ Intermediate ไอ ซี ยู นะครับ ให้พร้อมสำหรับรับผู้ป่วยหนักระบบของโรงพยาบาลให้ความปลอดภัยกับบุคลากรและความปลอดภัยกับผู้รับบริการอย่างเต็มที่นะครับ แต่อย่างนั้นก็ตามครับ เพื่อที่จะให้ความมั่นใจกับผู้รับบริการบางท่าน ที่อาจจะยังไม่กล้าเข้ามาในโรงพยาบาล เราก็จะมีระบบในเรื่องของการสื่อสารนะครับ โดยพบกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญได้ทุกสาขานะครับ ผ่านทาง Telemedicine นะครับ ที่เราเรียกว่า Clinic Connect นะครับ ท่านสามารถปรึกษาคุณหมอนะครับ เอ่อ แล้วก็ให้คุณหมอดูแลนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการจัดส่งยาให้กับผู้ป่วยที่บ้านได้ อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อให้ท่านมั่นใจว่าท่านยังได้รับการดูแลที่ดีจากโรงพยาบาลอยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทวนทศพร สุวรรณจูฑะ ผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนทางการแพทย์โรงพยาบาลพญาไทสองและเครือโรงพยาบาล พี เอ็ม ซี ครับ Clinic Connect ก็คือการให้บริการรูปแบบหนึ่งของ Telemedicine ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมกันและก็รู้จักกันดีใน สอง ปีนี้นะครับ ที่โรงพยาบาลพญาไทสองและเครือโรงพยาบาลเปาโลเราใช้ระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเชื่อมคลินิกก็คือทางฝั่งของโรงพยาบาล แพทย์บุคลากรทางการแพทย์เข้ากับผู้ป่วยและญาติของผู้ป่วย ซึ่งเราก็เน้นย้ำสำหรับกลุ่มผู้ป่วยโรคยากหรือโรคเรื้อรังที่ต้องรับการดูแลใกล้ชิดนะฮะ โรคพวกนี้ที่ผมเอ่ยนามมานะครับ ถ้าเราขาดยาไปขาดการดูแลรักษาก็จะเกิดภัยขึ้นมาได้นะครับ อันที่สองคือกลุ่มที่ต้องการปรึกษาเร่งด่วนฉุกเฉิน เพื่อทราบในการปฏิบัติตัวขั้นต้นก่อนว่าถ้ามีอาการเจ็บหน้าอกหรือสงสัยกำลังจะเป็นอัมพฤกษ์ท่านควรจะปฏิบัติการตัวเยี่ยงไร อันนี้ก็เป็นที่เราให้บริการและรูปแบบของการที่เราเซตขึ้นมาครับ ขั้นตอนในการให้บริการของ Clinic Connect นะครับเราก็อาจจะแบ่งเป็น สอง รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็ติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์ของพญาไทนะครับ ซึ่งก็จะมี คิว อาร์ Code เพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่านสามารถจะเชื่อมเข้ากับระบบของ Clinic Connect เราได้หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือท่านติดต่อเข้ามาและเราส่งเป็น เอส เอ็ม เอส เพื่อให้ท่านสามารถเข้าสู่ Clinic Connect และนัดหมายได้นะครับ ถ้าขั้นตอนต่างๆท่านยังไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรดี ก็อาจจะโทรมาที่บริการของ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง ก็จะมีบริการเสริมในการช่วยเหลือให้ท่านสามารถเข้าใช้บริการ Clinic Connect ได้ครับหลังจากนั้นแล้วเมื่อเข้าสู่ระบบลิงก์เข้าสู่ Clinic Connect Virtual ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการ schedule นัดคุณหมอได้ หรือพูดคุยกับนักโภชนา หรือพูดกับนักกายภาพบำบัด เพราะในหลายกรณีเนี่ยผ่านขั้นตอนที่การดูแลของคุณหมอไปแล้ว แต่ต้องการฟื้นฟูให้สุขภาพแข็งแรง หรือแม้แต่เรื่องโภชนะบำบัดนะครับ ซึ่งเราก็มีการให้โภชนะบำบัดที่หลากหลาย รสชาติชวนรับรับประทานนะฮะ แล้วก็สุขภาพดีแน่นอนครับ ในภาวะโควิดเนี่ยค่อนข้างมีหลายคนเครียดกับโควิด เครียดกับเศรษฐกิจ แน่นอนรักษาสุขภาพกายเสร็จ รักษาสุขภาพทางใจหรือสุขภาพทางจิตเนี่ยเราก็ให้บริการในเรื่อง Clinic Connect ในการบริการดูแลเรื่องของสุขภาพจิตเช่นกันครับ กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง เพราะพวกนี้เนี่ยถ้าขาดการดูแลรักษาเป็นบางช่วง เราก็พบว่าโรคของเขาจะแย่ลงทันที เช่นในเรื่องโรคหัวใจ โรคสมอง ขาดยาไปคงลำบาก อันที่สองก็เป็นกลุ่มโรคที่ต้องการในการดูแล ในเชิงระยะช่วงสั้นๆ เช่นเจ็บหน้าอกเฉียบพลันหรือสงสัยจะเป็นอัมพฤกษ์พวกนี้ก็สามารถจะติดต่อสื่อสารเข้ามาที่โรงพยาบาลได้ และแน่นอนครับทำให้เราต้องพัฒนากลุ่มแพทย์ให้รับคำปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กลุ่มผู้ป่วยต่างประเทศ เช่นประเทศจีนเนี่ยเราก็มองเห็นว่าประเทศจีนกับไทยก็มีผู้ป่วยระหว่างกันค่อนข้างมาก ก็จะมีคุณหมอที่ชำนาญการในเรื่อง telemedicine มาดูแล Clinic Connect ในการพูดภาษาจีนกับผู้ป่วยต่างประเทศที่เป็นชาวจีนของเรา ทั้งที่อยู่ในต่างประเทศและอยู่ในประเทศไทยครับ การสร้างความมั่นใจเราทำค่อยๆทีละขั้นตอนนะครับ ตอนที่เราเริ่มทำ Clinic Connect ครั้งแรกเนี่ยเราทำในผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง ที่เรามีประวัติในโรงพยาบาลค่อนข้างชัดเจนทำให้เราสามารถให้ข้อมูลและเราจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายในการที่ไม่ได้ประเมินผู้ป่วยอย่างเต็มที่ step ที่สองและ step ที่สามต่อมาเนี่ยเราพบว่าในผู้ป่วยต่างประเทศเอง เราสามารถเชื่อมโยงเป็น video conference ผ่าน Clinic Connect ซึ่งทำให้มีการพูดคุยและให้คำแนะนำได้ลงลึกมากขึ้น และตรงประเด็นมากกว่าที่จะพูดคุยทางโทรศัพท์เท่านั้น แล้วก็แน่นอนครับในลักษณะของผู้ป่วยกลุ่มบริษัท มีหลายบริษัทที่ Connect เข้ามาที่เราแล้วบอกว่าในบริษัทเนี้ยอยากจะให้มีการดูแลรักษาผ่าน Clinic Connect เพื่อทำให้บุคลากรของบริษัทนั้นๆ ไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่โรงพยาบาล ในลักษณะโรคง่าย โรคที่ไม่ได้มีความฉุกเฉิน ไม่ต้องมีการประเมินแบบเห็นกันได้ชัดเจนเนี่ยเราก็ให้บริการในรูปแบบนี้เช่นกัน แล้วก็ในปีที่ผ่านมาก็มีบริษัทต่างๆ มีความสนใจในการที่จะทำ contact กับ Clinic Connect ของ พี เอ็ม ซี ของเราอยู่ครับ เราก็พัฒนาจนมาถึงขั้นที่เรียกว่า Clinic Connect แบบ full function ละ ตอนนี้เราสามารถที่จะมีการนัดหมายผ่านระบบมือถือ มีการเชื่อมโยงเข้าไปกับพญาไทเว็บไซต์ ในที่สุดเนี่ยเราสามารถส่งใบคำแนะนำผ่านระบบมือถือ ซึ่งทำให้คำแนะนำเนี่ยเป็นลักษณะของส่วนบุคคล เช่นจากแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ จากพยาบาล จากนักกายภาพบำบัด แผนการรักษาการฟื้นฟูตัวเอง ข้อมูลผ่านระบบมือถือและระบบอีเมล ซึ่งในเดือนนี้เราทำได้เรียบร้อยแล้วครับ เรื่องโครงการ Tele อี เค จี นะครับก็จะเป็นนวัตกรรมต่อยอดมาจาก Clinic Connect โดยลักษณะของผู้ป่วยนะครับในทางโรคหัวใจเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นในทีวีนะเจ็บหน้าอกเฉียบพลันมาปุ๊บสิ่งที่ผู้ป่วยเองแล้วก็ทางคุณหมอที่จะดูแลนะอยากดูที่สุดเลย ก็คืออยากดูว่ากราฟไฟฟ้าหัวใจหรือ อี เค จี นี่แหละมันเป็นยังไงคำว่า Tele อี เค จี ก็คือเมื่อเจ็บหน้าอกปุ๊บก็จะมีการบริการในการส่งรถ mobile ซี ซี ยู เรานะครับไปทำกราฟไฟฟ้าหัวใจที่บริเวณบ้านของคนไข้เลยนะถ้าในกรณีที่ดูฉุกเฉินมากมาโรงพยาบาลเองไม่ไหวแน่ๆกราฟไฟฟ้าก็จะส่งถึงมือถือ ของคุณหมอที่ดูประจำคืนนั้นได้เลย ในที่ Workstation ของโรงพยาบาลก็จะมีตัวกราฟไฟฟ้าส่งขึ้นมาแบบ Real Time เช่นกัน ทำให้มีการบริการในการรักษาได้รวดเร็วตั้งแต่คนไข้เริ่มเจ็บหน้าอกที่บ้าน ในระหว่างทางเราก็จะใช้ Mobile ซี ซี ยู คำว่า Mobile ซี ซี ยู ก็คือ Cardiac Care Unit หรือ ไอ ซี ยู หัวใจ ที่มีการบริการให้การรักษาให้ยาให้อุปกรณ์จำเป็นเพื่อพยุงชีวิตหรือช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นจนมาถึงโรงพยาบาล ก็ทำให้การบริการในการรักษาเนี่ยสามารถทำได้ทันท่วงทีและก็เต็มหน้าที่ของทีมฟื้นฟูหัวใจ แล้วก็ทีมปฏิบัติการในการขยายบอลลูนหัวใจครับ ในขณะที่เราเจอเคสหนักฉุกเฉินนะครับ เช่นอยู่ที่บ้านและเราประเมินและในการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นคลินิกคอนเน็กเองก็ตาม ถ้าเราคิดว่าต้องมีวัสดุอุปกรณ์ ข้าวของจำเป็น หรือคุณหมอหัวใจเองที่จะต้องไปร่วมปฏิบัติการในการช่วยเหลือชีวิตที่บ้าน เราก็จะเซตคนออกไปทีมให้พร้อมเลย บางกรณีครับ เราก็ได้รับการติดต่อสื่อสารจากโรงพยาบาลพันธมิตรของเรา แจ้งว่ามีผู้ป่วยหนักทางด้านโรคหัวใจ อาการหนักรุนแรง เราก็จะดูตั้งแต่ภาพหัวใจ อัลตราซาวด์หัวใจที่มีแล้ว พูดคุยกับทั้งแพทย์พยาบาล และก็ญาติผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเครือข่ายของเรา และก็วางแผนในการส่งคนและอุปกรณ์เข้าไปรับผู้ป่วยออกมาครับ ในบางกรณีที่จำเป็นในโรคหนักโรคยากที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เต็มหน้าที่เนี่ยจำเป็นจะต้องส่งจากโรงพยาบาลออกไปทั้งหมดครับ เพราะมาอุปกรณ์เนี่ยมันมีในไม่กี่ที่ของโรงพยาบาลเช่น เอคโม อย่างเงี้ยเป็นต้น ไม่สามารถที่จะให้โรงพยาบาลต้นทางส่งเคสหนักๆมากทางด้านวิกฤตหัวใจเข้ามาโดยลำพังได้ครับ